10 สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยมีการประชุมเตรียมความพร้อมที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อนในปี 2025 ค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยสุขสุวรรณ รองประธานคณะกรรมการบริหารกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย และประธานอนุกรรมการฝ่ายส่งเสริมกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกชนิดกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อน 2025 นะคะ ก็มีการประชุมเป็นครั้งที่ 2 ประจำปีนี้ค่ะ โดยครั้งแรกก็เป็นความร่วมมือกับ นายปรีชาลาลุน รองผู้ว่าการการกีฬาฝ่ายประเทศไทย ฝ่ายส่งเสริมกีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะคะ ก็มีการปรึกษาหารือร่วมกันในวันนี้ค่ะ เพื่อที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลก รวมทั้งมีตัวแทนจากสมาคมกีฬา 10 สมาคมด้วยกันนะคะ มาร่วมประชุม ไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬายูโดแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยในส่วนบาสเกตบอล 3 คนหรือว่า 3 on 3 ค่ะ